สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอัญมาทำอะไรคะ
มาปลูกหญ้าให้ควายกินค่ะ
ควายมีกี่ตัวคะ
ควายมี
หกตัว
หกตัว
สมัยก่อนควายทำนาให้เรากินเนาะ
ใช่
สมัยนี้เราต้องปลูกหญ้าให้ควายกินนะคะ <laughs> ร้อน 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 ร้อนไหม ร้อนไหมคะ
ร้อนก็เสียในนอนก็โตด
วันนี้เสนอภาษาญี่ปุ่นคำว่าอะไรคะ
คำว่า
อาซุย
อาซุย
ใช่ไหม เคียวอาซุยเดส วันนี้ร้อน วันนี้ร้อนจังเลยเนาะ
ไม่มีไอติม
ไม่มีไอติม ไม่มีไอติมกินเลย ร้อนๆ มันจังกินไม่ได้นะคะ เป็นหวัดอยู่ค่ะ
ให้หนูร้อน
ร้อน ภาษาญี่ปุ่นคำว่า ภาษาญี่ปุ่นว่าไง
อาจุย
อาซุยค่ะ